สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ออกมาเช่นเคยครับมาเจอตัวหาตามอยู่ตั้งนานครับ โอ้โห2-3 ชั่วโมงนะครับเนี่ยครับเพิ่งมาเจอนะครับ เบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับหมกอยู่เนี่ยครับ เพื่อนๆหลังใหญ่ครับ ตามตั้งนานกว่าจะเจอครับ เนี่ยครับอยู่ในพุ่มไม้นี่ครับ อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยครับค่อยมีแรงหน่อย เนี่ยครับพี่น้องเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ตามหาตั้งนานครับกว่าจะเจอครับ เดี๋ยวครับขออนุญาตทำครบแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างจะอ่อนหรือจะแก่ครับแล้วมาลุ้นดูหัวน้ำหวานด้วยครับ ว่าจะเป็นไงบ้างขอทำครบแป๊บครับ ครบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ไปครับลุยครับ ลืมมีดครับ โอ้ อยู่จนเก๋ครับ อยู่จนเก๋ครับเพื่อนๆนะครับ เก๋ครับ เราไปลุ้นน้ำหวานกันครับ ขอล้างนะครับ อนุญาตขอล้างนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ รังนี้ผมต้องขอนะครับ เพราะว่ามันขายได้ครับ อย่างนี้ก็ขายได้ครับ เนี่ยครับ ไปครบครับ ไปกันต่อครับ ก็กลับมาถึงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากเมื่อที่ตีเมื่อตะกี้นะครับ ว่าจะเดินดูอีกครับไม่ไหวครับรกมากเลยครับในป่านี่ครับ โอ้โหรกสุดๆเลยครับ เดินไม่ไหว เนี่ยครับรกมาก ต้องดูตัวครับ ตัวก็ไม่มีให้ดูครับช่วงนี้ตัวยังไม่ออกครับ ต้องรอช่วงเที่ยงๆอะครับ เนี่ยครับป่ารก เขตเนี่ยรกทั้งแถบเลยครับ เนี่ยครับ เดินไม่ไหวครับ อยากจะลองเดินดู รังเมื่อที่ตีเมื่อตะกี้นะครับ อย่างเงี้ยแถวบ้านผมมาขายได้นะครับเขามีที่รับซื้ออยู่ อย่างเงี้ยโลนึงก็100 บาทนะครับ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าได้เยอะๆก็ได้เงินเยอะครับ ถ้ารังอ่อนเที่ยวแรกเหมือน แถวชายนะครับเขาเรียกเที่ยวแรกรังอ่อนครับ เนี่ยตรงมือผมชี้นะครับ ตรงนี้ครับโลละ180ครับ ถ้าอย่างเงี้ยผึ้งเที่ยวสองผึ้งแดงเขาให้โลละ100ครับ แถวบ้านผมมีที่รับซื้อครับ ผมต้องขอโทษขออภัย เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ ผมต้องตัดรังมาครับ เพื่อเอาไปขาย ไปสภาพเป็นเงินไปจุนเจือครอบครัวครับ ส่วนน้ำก็อยู่ในกระติกนี่ครับ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ครับน้ำ หัวน้ำหวานมี ไม่น่าถึงขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ เนี่ยครับ ละลาวค่อนขวดนะครับ ขวดขาวเราเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ เขตนี้มันเป็น พื้นที่ติดกับเขาครับนู่นครับเขาครับ ถ้าคนแถวบ้านผมเขาจะรู้ครับถ้าถ่ายรีวิวแบบเนี้ยครับ ทำคลิปแบบเนี้ย เขตตำบลปางตะไวอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับเนี่ยมีเขานี่ครับบ้านผมก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งเขานั่น ผมข้ามเขามานี่ครับฝั่งนี้ครับ ก็หลายกิโลอยู่พอสมควรประมาณ 30-40 กิโลครับผมออกมาครับอยู่ฟากเขาฝั่งนู้นนะครับ อยู่เลยเขาฝั่งนู้นไปอีกประมาณ 20 กว่ากิโลครับ บ้านผมครับที่ผม มาหาประจำครับแถวเนี้ยครับ มาคนเดียวบ้างมาสองคนบ้างครับแต่วันนี้มาคนเดียวครับ ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ